สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และผู้สนใจทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอัญชิสาสอนวิชาวิทยาการคำนวณ เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เทคโนโลยีกับมนุษย์นะคะ เทคโนโลยีกับชีวิตประจำวันของเราเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ หรือตัวเราเองเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีหรือไม่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลยค่ะ เทคโนโลยีคืออะไรนะคะ ความหมายของเทคโนโลยีตามรากศัพท์มาจากคำว่า texture นะคะ ภาษาละตินแปลว่าการสร้างหรือการสาน เทคโนโลยีคือการทำงานอย่างมีระบบนะคะ ความหมายตามรากศัพท์ภาษาละตินนะคะ ให้ไว้ว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาสนองความต้องการหรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ ความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 นะคะ วิทยาการที่นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางปฏิบัติอุตสาหกรรมเป็นต้น ความหมายตามหน่วยงาน ITEEA นะคะ นวัตกรรมของมนุษย์ ความหมายตามพจนานุกรมของโครินนะคะ หมายความว่าเทคโนโลยีคือความรู้และทักษะที่มีต่อสังคมของมนุษย์นะคะ รูปแบบของเทคโนโลยีนะคะ ก็จะแบ่งด้วยกันเป็น 3 รูปแบบนะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์หรือ Product นะคะ เทคโนโลยีที่เป็นผลิตภัณฑ์หรือชิ้นงาน รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ช่วยความสามารถในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างอย่างเช่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ ตัวอาจจะเป็น iPad Notebook นะคะ เครื่อง PC หรือสมาร์ทโฟน Android อะไรต่างๆ 2 นะคะ กระบวนการหรือ Process นะคะเทคโนโลยีที่เป็นกระบวนการหรือมีการจัดระบบขั้นตอนในการทำงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมการคำนวณ วางตำแหน่งกังหันลมนะคะ ระบบรีดนมวัวอัตโนมัติ ระบบเซ็นเซอร์วัดน้ำหรือพืชการละเหยนะคะ 3. ผลผลิตและกระบวนการ Product and Process นะคะ เป็นลักษณะผสมของผลผลิตนะคะ และกระบวนการในหลายบริบท เทคโนโลยีเป็นการทำงานร่วมกันทั้ง Product และ Process นะคะ อย่างเช่น เครื่องบันทึกเงินสดนะคะ มีการทำงานปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเครื่องคอมพิวเตอร์กับโปรแกรม แนวคิดหลักของเทคโนโลยีนะคะ 1. การพัฒนาแนวทางปฏิบัติในการแก้ปัญหา ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่มนุษย์นำเทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหานะคะ มานีไม่มีที่ใส่ดอกไม้ช่อใหญ่ในมือ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ของมานีจึงหยิบกรรไกรและพู่กันมาเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติกให้เป็นแจกันใส่ดอกไม้นะคะ ตามขั้นตอนของมานีก็คือเตรียมดอกไม้ใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 คือนำขวดพลาสติกมาเทียบความสูงนะคะ เพื่อจะได้ตัดก้านใส่ให้ลงไปพอดีนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 ก็คือตัดขวดพลาสติกตามขนาดความสูงที่ต้องการ สุดท้ายก็คือนำดอกไม้ใส่ขวดพลาสติกที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสถานการณ์จะเห็นว่ามานีมีแนวทางปฏิบัติในการแก้ปัญหาโดยใช้เทคโนโลยีนะคะคือตัวกรรไกรนะคะ เพื่อแก้ปัญหาที่ใส่ดอกไม้ได้อย่างสร้างสรรค์ 2นะคะ การตอบสนองความจำเป็นและความต้องการของมนุษย์นะคะ สิ่งที่จำเป็นหรือว่า need นะคะ สิ่งที่มนุษย์เราขาดไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เลยนะคะ อาจจะเสียชีวิตหรือประสบความลำบากนะคะ ได้แก่อาหาร บ้าน เสื้อผ้า และยารักษาโรคนะคะ สิ่งที่ต้องการหรือ want นะคะ สิ่งที่มนุษย์ขาดได้ในการดำรงชีวิต แต่มนุษย์มีเพื่อทำให้ดำรงชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ได้แก่โทรศัพท์ เครื่องประดับ เครื่องบิน วิทยุ เป็นต้น 3 นะคะ ประเภทของเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีการสื่อสาร Education Technology นะคะ พัฒนาการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพด้วยการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาประกอบการเรียนการสอนนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร Information and Communication Technology นะคะ เกิดช่องทางการสื่อสารใหม่สะดวกสบายประหยัดเวลา เทคโนโลยีการเงินและการธนาคารนะคะ ช่วยทำให้ธุรกรรมทางการเงินสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะคะ Green Technology นะคะ มีบทบาทในด้านสิ่งแวดล้อม ช่วยวางแผนแก้ไข ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และช่วยลดภาวะนะคะ เทคโนโลยีการเกษตรนะคะ ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้ง่ายขึ้น รวดเร็ว และสร้างผลผลิตที่มีประสิทธิภาพค่ะ เทคโนโลยีการแพทย์นะคะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย ทำให้การรักษามีความง่ายและรวดเร็วมากขึ้น ระบบทางเทคโนโลยีนะคะ ระบบที่ประกอบด้วยการทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งองค์ประกอบทางเทคโนโลยีเป็นความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ ดังนี้นะคะ 1 นะคะ ตัว Input หรือตัวป้อนนะคะ 2 กระบวนการเทคโนโลยีหรือ Technological Process 3 ผลผลิต Output หรือผลลัพธ์ Outcome นะคะ สุดท้ายนะคะ 4 ข้อเสนอแนะหรือ Feedback ค่ะ ตัวป้อนหรือ Input นะคะ ในระบบเทคโนโลยีจะหมายถึงความต้องการหรือปัญหาที่เกิดจากความจำเป็นของมนุษย์ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยตัวป้อนจะต้องตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นะคะ ในที่นี้นะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างตัวป้อนที่ทำให้เกิดเทคโนโลยีในสังคมเมืองนะคะ ตัวป้อนของการสร้างรถไฟฟ้านะคะ เกิดจากความต้องการยานพาหนะที่สามารถใช้เดินทางได้รวดเร็วขึ้น ในภาวะที่จราจรติดขัดนะคะ ขนส่งผู้โดยสารได้จำนวนมาก และประหยัดเวลาในการเดินทางค่ะ กระบวนการทางเทคโนโลยีนะคะ หรือ Technological Process นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 7 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ 1. การระบุปัญหาหรือความต้องการ 2. การรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา 3. เลือกวิธีการแก้ปัญหา 4. ออกแบบและวิธีการแก้ปัญหา 5. ทดสอบ 6. ปรับปรุงและแก้ไข ประเมินผล สุดท้ายคือการนำเสนอผลงาน ทรัพยากรสิ่งสำคัญสำหรับกระบวนการเทคโนโลยีนะคะนักเรียน เนื่องจากทรัพยากรจะถูกนำเข้าไปใช้ในขั้นตอนต่างๆของกระบวนการนะคะทรัพยากรทางเทคโนโลยีได้แก่อะไรบ้างนะคะ 1. มนุษย์นะคะผู้ใช้สติปัญญาหรือความรู้ทักษะความสามารถในการแก้ปัญหาออกแบบวิเคราะห์ในกระบวนการเทคโนโลยี 2. ข้อมูลและสารสนเทศนะคะความรู้สาขาวิชาการต่างๆหรือหลักวิทยาการต่างๆที่เป็นพื้นฐานของการสร้างเทคโนโลยี 3. วัสดุต่างๆที่ทำให้เกิดงานนะคะเช่นอิฐหินดินทรายกระดาษยางพลาสติกอะไรต่างๆนะคะนักเรียนต่อมาลำดับที่ 4 คือเครื่องมือและอุปกรณ์บางเทคโนโลยีมีความซับซ้อนนะคะต้องอาศัยเครื่องมือเฉพาะเจาะจงนะคะ 5 นะคะพลังงานองค์ประกอบสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงานของกระบวนการทางเทคโนโลยี ต่อมาทุนและทรัพย์สินนะคะเงินที่ใช้ในกระบวนการทางเทคโนโลยีนะคะ สุดท้ายก็คือเวลาเพราะเทคโนโลยีมีหลายระดับนะคะนักเรียนตั้งแต่แบบง่ายไปถึงแบบที่ซับซ้อนทำให้ใช้เวลาที่แตกต่างกัน ส่วนที่ 3 และ 4 นะคะผลผลิตหรือผลลัพธ์และผลสะท้อนกลับนะคะเรามาดูตัวผลผลิตหรือผลลัพธ์กันก่อนนะคะผลจากกระบวนการแก้ปัญหาเช่นผลิตภัณฑ์หรือวิธีการทำงานใหม่ๆที่ตอบสนองความจำเป็นนะคะหรือว่า need นะคะในชีวิตประจำวันหรือความต้องการนะคะ หรือว่า want ของมนุษย์นะคะ ช่วยทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นนะคะส่วนผลสะท้อนกลับหรือว่า feedback เป็นขั้นตอนที่นำผลผลิตหรือผลลัพธ์มาวิเคราะห์และปรับปรุงให้สมบูรณ์ตามที่ต้องการมากขึ้นนะคะอยู่ในขอบเขตของความคุ้มค่าและต้นทุนที่จำกัดไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะนักเรียน ผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะมีผลกระทบด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านนะคะได้แก่ด้านที่ 1 ด้านสิ่งแวดล้อมมีผลในด้านบวกและด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมในธรรมชาตินะคะ ด้านที่ 2 ด้านเศรษฐกิจมีผลกระทบกับระบบธุรกรรมทางการเงิน ด้านที่ 3 ด้านวัฒนธรรมสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมได้เปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตและวิธีการทำงานของมนุษย์ ด้านการเมืองนะคะแสดงออกมาในลักษณะสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมมีอิทธิพลกับการตัดสินใจทางการเมืองและนโยบายกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับของรัฐ ในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีกับมนุษย์ไปแล้วนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ มีเวลาว่างก็ทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ